ตัวจริงเจอที่ไหนครับแบบนี้ กองค้างหัวใจครับ <laughs> ให้ติดตามทุกช่องทาง ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้ไปแข่งฟุตซอลสู้ๆนะคะ ขอให้ชนะ สู้เขาเรายังหนุ่ม <laughs> ทานข้าวหรือยังเรียบร้อยแล้วค่ะ กินจนอ้วนแล้วทุกคน ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ หน้าคุ้นจังครับสงสัยหน้าเหมือนเบลล่าใช่ไหมล่ะ <laughs> น่ารักจังขอบคุณค่ะ รู้ว่าหน้าเหมือนเบลล่าโอ้ <laughs> วาสนาอายบอกเลยจะ มาแล้วมาสวัสดีค่ะโอ้ยทำไมคนดูเยอะจังเลยอ่ะ ไปดูมาดูอะไรกัน ดูคนสวยน่ารักอะดิรู้ สวยกว่าเบลล่าถามจริง ใช่เหรอ ไม่มีใครชวนคุยเลยอะ หน้าคุ้นๆเคยเจอกันในฝันหรือเปล่า ใช่ไหม เธอว่าใช่ไหม สวัสดีตอนมืดๆ สวัสดีค่ะ บางทีเราก็อ่านไม่ทัน สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆ จะได้รู้ว่าช่องนี้เป็นช่องจริง เหมือนเบลล่านี่เอง <laughs> ปักหมุดเมนนี้ก่อน พูดถูกใจ ปึ้ง เหมือนเบลล่าจบ ทานอะไรยังเรียบร้อยแล้วครับ ช่องปลอมมีเยอะมาก ไม่ต้องสืบเลย แต่ว่าเราเล่นช่องเดียวนะ เราไม่มีช่องสำรอง เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ So love me like you do la la love me like you do ติดตามแล้วครับ คนอะไรสวยเหมือนแม่ ฝนตกไหมยังไม่ตกครับ วาดรูปด้วยเหรอ วาดครับ เป็นบางอารมณ์ ชอบวาดรูปครับ อยากดูว่าหารักของหรือเปล่า โอ้พี่อะไรล่ะจ๊ะ เอ ไอ หรือเปล่าน่ารักเกิน <laughs> พูดดีแต่เลี้ยงหนม สวยขอบคุณค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มน่ารักมากๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทาตัวนั้นนี้ ตุ๊กตา ใจละลายเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ หัวใจกันกันเถอะ สวยมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะ อย่าลืมทานข้าวด้วยนะ โอ้โห กินเรียบร้อยแล้วจ้ะ เจ็บว่ะ สวยจัง อย่าชมเยอะ เดี๋ยวรอยติดเพดานขึ้นมาไม่มีใครแกะออกอีกลำบากอีกอยู่ห้องคนเดียว สวยงามขอบคุณค่ะ ทำไมเจอคนน่ารักอย่างนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ น่ารักจัง ช่องจริงมีเสียงจริงลิงบูลลี่เหรอ น่ารัก บูลลี่นะเธอบูลจี้เหรอ ก็บ้านเราเลี้ยงจิ้งหรีดอะเธอ ตัวเล็กน่ารักสุดๆขอบคุณค่ะ วันนี้กินน้ำชาไปแก้วกินแก้วเดียว ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ ติดตามแล้วนะคะ สวัสดีคนสวยสวัสดีจ้า เอฟ ซี ค่ะ ไลฟ์เวลานี้ประจำไหมไม่ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ บางทีก็หายไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่ บางทีก็มาวันเว้นวัน บางทีก็อาทิตย์หนึ่งมาแค่วันเสาร์แค่นั้นแล้วแต่วันละชั่วโมง เสาร์ละชั่วโมง ครับ ประมาณนั้นครับ